ที่เริ่มเก่าและมีอายุมากแล้ว โดยจุดมุ่งหมายคือการสร้างเครื่องบินขับไล่แบบ เบี่ยงเบน Interceptor ที่มีความเร็วสูงมาก และสามารถปฏิบัติการในพื้นที่ขนาดใหญ่ของรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหตุผลหลักคือรัสเซียครอบคลุมพื้นที่ทางภาคเหนือเยือกแข็งและอาร์กติก ซึ่งต้องการเครื่องบินที่ตอบสนองไวมีช่วงปฏิบัติการไกล และสามารถรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆ เช่นจรวดไฮเปอร์โซนิกและอากาศยานชั้นสูง อย่างไรก็ตามมีนักวิเคราะห์เตือนว่าโครงการนี้อาจจะยังอยู่ในระยะแนวคิดหรือแบบจำลองมากกว่าการผลิตจริงในเร็วๆนี้ แนวคิดการออกแบบและคุณสมบัติเฉพาะ MiG-41 ถูกคาดหมายว่าจะมีคุณสมบัติขั้นสูงหลายประการซึ่งรวมถึง ความเร็วสูง มีการอ้างว่าอาจทะลุ Mach 4 หรือประมาณความเร็วกว่า 4,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความสูงบิน คาดว่าจะสามารถปฏิบัติการในระดับความสูงจนถึงประมาณ 25,000 เมตร ประมาณ 82,000 ฟุต หรือมากกว่านั้น เทคโนโลยีการลดการตรวจจับ Stealth มีการออกแบบรูปลักษณ์ให้ลดการสะท้อนของเรดาร์ใช้วัสดุทนความร้อนสูง และมีระบบอากาศยานร่างกายที่สามารถทนต่ออุณหภูมิสูงจากความเร็วเหนือเสียง โหมดบินที่อาจรวมถึงการบินโดยไร้คนขับหรือตัวแปรแบบผสม มีการกล่าวถึงว่ารุ่นนี้อาจมีทั้งแบบนายพลไร้คนขับเพื่อความยืดหยุ่นมากขึ้น อาวุธและระบบอาวุธใหม่ เช่นขีปนาวุธระยะไกลแบบ R-37M ระบบป้องกันเลเซอร์ หรือแม้แต่ภารกิจต่อต้านดาวเทียมหรือการโจมตีจากอากาศสู่พื้นที่ใกล้ชั้นอวกาศ บทบาทยุทธศาสตร์และภารกิจที่คาดหวัง บทบาทหลักของ mig-41 คือการเป็นเครื่องบินขับไล่ระยะไกล ที่สามารถขึ้นบินเร็วเข้าถึงพื้นที่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและดำเนินการในเขตอากาศที่กว้างใหญ่ของรัสเซียโดยเฉพาะพื้นที่อาร์กติกและชายแดนทางเหนือ นอกจากนั้นภารกิจที่คาดหวังเพิ่มเติมเช่น การสกัดกั้นอากาศยานรวมหรือเครื่องบินรบที่เข้ามาในเขตอากาศรัสเซีย การเผชิญภัยคุกคามใหม่เช่นจรวดไฮเปอร์โซนิกหรืออากาศยาน UAV ระดับสูง การมีบทบาทในอากาศสู่อวกาศ Air to Space เช่นการโจมตีดาวเทียมในวงโคจรต่ำหรือปฏิบัติการที่ชั้นบรรยากาศสูงมาก โดยรวมแล้วเครื่องบินรุ่นนี้ถูกมองว่าเป็นตัวแทนของยุคที่ 6 6th Generation ของเครื่องบินรบซึ่งใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากกว่ายุคก่อนหน้านี้ ความท้าทายและสถานะปัจจุบัน แม้จะมีภาพลักษณ์ที่น่าตื่นเต้นแต่โครงการ mig-41 ยังเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน ความพร้อมของเทคโนโลยี เช่นเครื่องยนต์แบบ Ramjet COMBINED CYCLE วัสดุทนความร้อน ระบบเลเซอร์ป้องกันจรวดและอื่น ๆ ซึ่งยังต้องพัฒนาอีกมาก งบประมาณและการสนับสนุน โครงการที่มีความเสี่ยงสูงและต้นทุนมหาศาลอาจทำให้เกิดความล่าช้าหรือเปลี่ยนแปลงตามสภาพเศรษฐกิจและการเมือง การเข้าสู่การผลิตจริง ข้อมูลล่าสุดระบุว่าโครงการอาจเข้าสู่สายการผลิตได้ช่วงปีหลัง 2030 หรือแม้แต่หลังนั้น ข้อสงสัยจากนักวิเคราะห์ มีเสียงวิจารณ์ว่ามันอาจจะเป็น โครงการบนกระดาษ Paper Project มากกว่าจะเป็นเครื่องบินที่ออกบินจริงในเร็ววัน ผลกระทบต่อภูมิทัศน์อากาศยานโลก หาก mig-41 ถูกพัฒนาให้เป็นจริงและปฏิบัติการได้จะมีผลกระทบหลายด้านดังนี้ รัสเซียจะได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ในการป้องกันอากาศยานและภัยคุกคามทางอากาศอวกาศมากขึ้น ประเทศคู่แข่งต้องพิจารณาและอาจแข่งขันพัฒนาเครื่องบินรบหรือระบบป้องกันที่เร็วกว่าสูงกว่า ภูมิทัศน์การสงคราม